บัดนี้วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายคชาพัฒน์ แปรสันเทีย ขอเปล่งวาจาสาธยายพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย โดยครู ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตลาคาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจลุเปคิริสิกาลตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะข้าเมตลุวนาคาหเน เคหวทุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชลถาลวิสเมยาขาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลยัมพทันตาธัมมสวนากาโลยัมพทันตาธัมมสวนากาโลยัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญัง สังโฆเมสานังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาเกสุเววิหารติกปิลวาทุสมิงมหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะสัตถิงบัญญมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิเวตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะตโขจตุนังสุสาวาสิกายิกานังเทวานังเอตโหเสยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะสัตถิงบัญญมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิเวตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะยานุนามยังปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภวโตสันติเกปเจกหาถาภาเสยมาติตโขตาเทวตาเสยถาวินามะพระลาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหัง ภาษาเลยยาภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรายหิตาวโตปุระโตปาตุหังสุตโขตาเทวตา ภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภวโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหาสมโยวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสัมยังทกิตาเยวาปลาทิสังขันติโขปลาเทวตาภวโตสันติเกมังคาทังอภาสิตตละภิกขโวสมาตหังสุติตังอัตโนสุกามกังสุสารสีวเนตานิเคตวาอินทรียานิลักขันติปันติตาติ อัตโขปลาเทวตาโหโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเฉตวาปลิงคังอินทขีลังโอหาจมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุสันตาสูนาคาเดว อัตโขปลาเทวตาโหโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคเมสันติอปายภูมิปหายมานุสังเทหัง เทวกายังปริบูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิเบตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวหิสุงอตินมัทานังอรหันโตสัมมาสัม พุทธาเตสัมวิหันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิเปตาอเหสุงเสธาวิไมหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคานมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมวิหันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิเปตาภวิสันติเสธาวิไมหังเอตาหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสุสาทุกังมันสิกโรธาภาสิสามิติเอวังมเตติโขเตภิกขุวะโตปัจจโสสุมภวะเอสโรโวจะสิโลกัมนกัสสามิยัตถภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหปสาลีนาโลมังสาพิสัมมุโนโอทาดัมสาสุทาวิสันนมนาวิลา พิญโยปัญหาเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมิสัทธาสาวเกสาเนเตเทวกายาภิงันตาเตวิชานาตปิกโวเตจาตปมะกลุงสุตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปะตุถุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสนมัทคุงตาสังอัตสัตตลิงสตังเอเกสัสานังอมนุสานมัทสุงอเปเกนมัทคุงนิสาตปปุตาหุงจันสาพังพิญญายะวาคิตวานะจักขุมาโตอามาติสัทธาสาวเกสาเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตปิกโวเยวหังกิติสามิคิลาเหนุปุปโสสัตตาสาวยาคาภุมาเกบิลวัทวา กปิลวัทวาอิทิมันโตยิมันโตวานวันโตไทโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิจิงวนังสาสาเทมตายาคานานาตวายโนอิทิมันโตยิมันโตวานวันโตไทโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิจิงวนังสาตาคิลาติสาถา ยาขานานาตวายโนอิทิมันโตยิมันโตวานวันโตไทโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิจิงวนังอิเจเตโสสาสายาขานานาตวายโนอิทิมันโตชิมันโตวานวันโตไทโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตามาตายาขานานาตวายโนอิทิมันโตชิมันโตวานวันโตไทโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังกุมิโลราชเหโกเวปุลสันเวสนังพิโยนังสตาสาสังยาขานังเปรูปัสสิกุมิโลราชเหโกโสภคาสมิติงวนังบุริมันเดสังราชาราโทปสาติคานาปานังอาทิปติมหาราชาชัยโส ปุตตาปิตาสาวโวอินทนามาหาลายที่มันโตที่มันโตวานวันโตไซโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังธรรมิติงวนังเสนันใจสังราชาวิรุณโหตปสาติ กุมภานานังอาทิปติมหาราชาชัยโสปุตตาปิตาสาวโวอินทนามามาปลายที่มันโตชื่อมันโตวันวันโตไซโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังธรรมิติงวนังเวมาในสังราชาวิโรปโคภาสาตินาคานัง อาทิปติมหาราชาชัยโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนามามหาปลายทิมันโตชื่อมันโตวันวันโตไซโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรันเดสังราชากุเวโรตัปสาติยคานังอาทิปติมหาราชาชัยโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนามามหาปลายทิมันโตชื่อมันโตวันวันโตไซโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาสังทาราโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังหิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาถธารมานาอถังสุเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายาหุเตนถุเวเทนถุวิภูจวิโตสาจันทโนกมเสโถจกินมันถุนิมันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุตจะจามาตาลิจิตเสโนจะ คันธโพนะโลราชาเสโนสโพ อาคูปัญจโขเจวติมพลุสุยาสถาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราจิปิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาถาคุณพระนาคาเวสาราสาตติกากมลาสลาอาคูปายาคาสยาดิปิยามุนาสาถาจะอาคูนาคาไซโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคราเชสาสาลันติทิพาทิจาปาคิวิสุตจักขุเวหาสาเตวนมาจปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนนามัง อภยันตทานาคราชานามสิสุปนโตเคมมกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาอิหิอุปวายันตานาคาสุปนาสมกังสุพุทธังชิตาวริหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราทเวคสาเวปจิติสุจิติเจภาราโทนมุจีสหสตันจะผลิบุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตปิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะทาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะทาระเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทเสเตสหกายาสัพเพนานาตไวโนอิทุมันโตชิมันโตวันวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทเวยมาจันทสุมริสาเทวาจันทมาคูบุราขิตาสุยาสุวิสาเทวาสุยามาคูบุราขิตานาขาตานิ ปุราขิตวาอาคูมันทวราหกาสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคาบุรินทโตเสเตสหกายาสัพเพนานาตไวโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูสาภูเทวาชรมาคิสิขาลิวะลิตกาจโรชาจะอุมาภูมิภาสิโนวรุณาสัทธามาจะตุตาจะเนชกาสุเรยาลุจิราอาคูอาคูวัสเมสิโนตเสเตสหกายา สัพเพนานาตไวโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุติมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูโยเทวาเยเจโลหิตวาสิโน ปาละคามหาบาละคาอาคูเทวาวิสาสิโนเทเตเทระกายาสัพเพนานาตวายโนอิทิมันโตชิมันโตวานุวันโตยาสาสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ตุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคสาสโหตาทคายหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขนาตธรรมตาหาลคชามิส มิสกาจยสัตติโนชายังอาคาปชุญโยโยติสาวิวาสติสเตเตสหกายาสัพเพนานาตเวโนอิทิมันโตชิมันโตวานมันโตยสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาจุตายามากัตกาใจสัตติโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาสวานิมาลาติโนอาคูทาคูปริมิตาสเตเตสหกายาสัพเพนานาตเวโนอิทิมันโตชิมันโตวานมันโตยสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตไวโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยไสสาสาบบุทจาริมาคีลังโอคตินมนาสวังทะเขโมขตลังนาคังจันทวาสิตาติตังพมาปรมัตโตจปุตตาอิทิมโตสานังกุมารโลติโสโสปะคาสมิติงวนังสหสพามโลกานังมหาพมาปิติตติอุปปันโนชิมันโตปิสุมากายโยสริโสตเสสอิสาคูปเจกวสวัติโนเตสัญจมาตโตอาคาริหาริโตปริวาริโตเจสัพเพภิกันเตสินเทเวสพมะเกมาเสนาภิกามิ ปัสสกนาสามันที่เอถคณาถาพันธาราเคนะพนมันตุโวสมันตาปริวาเลนะมาโมมุนจิตโกจินังอิจิตตถามาเสโนกานาเสนาเปสิปานินาตมหัจจสรังกัตวานเพระวังทาวุสโกเมโคเทยันโตสวิจุโกตถาโสปริทาวติสังกุโทเรียงวเสตันเตสัพพังอภิญญายะวากิตวานจากุมาตโตมสัทธาสาวเกสานเนเตมาเสนาภิกันตาเตอุชานาสภิกขโวเตจาตปมะกะลุง สุตวาพุทธาสาสาสนังวิราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุนสัพเพวิตาสังฆามาพยาติตาสาสิโนโมทันติสปุเตหิสาวกาเตหนิสุตตาติ บทสวดจุล ชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคกาสามุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคคุละตนละนิสัยนิราชเสนะเมรุ ราชพลละราชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปูตากาลีชัยชัยทุนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาทานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคะกุละคันโทชัยชัย คัชชะคนตุนะตุลงสุกะละผู้ชงสีหะพยัคฆทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัยมังคลลัญญาภวเคชัยชัยวรุณยักเขชัยชัยรักเส สุรภูชเตชา ชยชยพเมนทคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโร หโลหลินเทวาชยชยพมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อาคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตลาทโก อาถาลสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังโหชัยโยปิพุทธาสะสิริมัตโตอายามาลาสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคทยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะ ตถาพมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสะสิริมัตโตอายามาลาสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคทยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสะสิริมัตโตอายามาลาสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคทยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธาสะสิริมัตโตอายามาลาสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถา สุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสะสิริมัตโตอายามาลาสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธาสะสิริมัตโตอายามาลาสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสัมปมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอวราชิตปัลลังเกสีเสปริวิโปคะเลอภิเสเกทัพพุทานังอาคัมปัตโตปโมทจิตนาขตังสุมังคลังสุปภาตังสุติตังสุกโนสุมุหุตโตจสุทังพมจารีสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกตวานลพันตเถปทักขิเนเตอัทธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทัสหะสัพเพหิยาติปิสุนันตุมโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปูเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากะ ปินทิกาสาอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุโหโตปัจจโสสุงภควาเอตตโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมาติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวรติวิหรติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาติตตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังสัทธาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิรัวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาขเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะหติตังมิเหนตังปะทังจาอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมาตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุภเลเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจมาตัพพังควรชนามะลังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหรตามะนิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลาย สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเราเป็นมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทเวธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขันธ์เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัตเถวะหังมะริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโต เยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคณิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคณิมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคณิมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเททวิหารมันทะเลเถระจะมาชานวกาจะภิกขโวสารามิกาฐานปกิฐานปฏิอุบาสกาคามาจะเทสานิก ตาเสอิสลาสัปปานุภูตาสุกิตาภวันตุเตชะนาภุชาเยปิสามสามวาสังเตชะตาตะโวปริกานิยานิกังธรรมวลังปฏิสเตสัพเพปิทุขาสกโลนุสังขยังถาตุยังตังธัมโมธัมมัทราจิบุคลาสังโฆโหตุสมาโควาทายจาหิตายจะอเมราขตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนบุติงสัมปะบุเนยามาธรรมเมริยาปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาตราชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาโยชนะคาถา ทุขาปาตาเจนิทุขาวยปตาเจนิพยาโสกปาตาเจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวจาจาเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเตเชระขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเตเชระขมันทามิสัพพโส สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ